ได้ยินเสียงเล่าลงแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยหวานในเต็มตา ดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวาน สองสอง สองดูรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ เราช้าเพียงไร ตะวันจะมา ดนตรีดังมากเลย นอนมาหรือยังเรื่องไทยไม่คงทา
ระวังสายไม้
อย่ากระตกกระตากไปเยอะเกินไป
ได้ยินเสียงเล่าดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยหวานในเต็มตาฟังเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานจากทิพย์วิมานเพลิดเพลินกล่อมใจ ไกลยามแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยตั้งใจประสานเสียงกันดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนั้นผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกวินพกมาแต่รังนอนโอเชยชิดชม ยิ้มชมบัวบานเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสับสานจับใจ
มีโอกาสสูงมาก
เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนคลื่นเรือคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนั้นผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเชิดเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจากใจ
เออดู อ่ะครูรักค่ะ
ก็โดยภาพรวมแล้วก็ดูดู ลื่นไหลไปได้ดี เนาะแต่ว่า มันยังจะแพรวๆได้มากกว่านี้
อืม
คำมันมีให้เล่นอ่ะแบบ หนาวอะไรอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกแบบ ให้เห็นความสวยงามของ ของ
ใครเพลงนี้ใครเลย
อากาศบรรยากาศรอบตัวตอนมันใกล้เช้าอะไรเงี้ยแต่แต่ก็ ฟังแล้วมันก็ ลื่นดีไม่ไม่รู้สึกติดขัดอะไรเท่าไหร่ เอาร้องชัดๆหน่อยรู้สึกแพรวร้องฟังงวดนี้เสียงไม่ค่อยชัด ไม่รู้ว่าไมค์หรืออะไรไม่รู้อะหรือการออกคำสองคนนี้เขาร้องชัดอยู่แล้วอะ เออพอเราออกมาปุ๊บพอมารวมกันมันมันจะเห็น มันจะเห็นสไตล์ความต่างอะไรเงี้ยแต่ครูว่าเพลงแนวนี้อยากให้มันฟังให้มันชัดกว่านี้ อืม แค่นี้แหละ แล้วก็เรื่องเต้นเอาตกลงกันให้ดีๆว่าใครจะพึ่งใครใครจะดูใครเป็นหลักอันนี้แบบไอ้นี่ไอ้นี่ดูไอ้นี่ไม่ใช่ ไอ้นี่ก็ไม่ใช่เต้นแล้วมันเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้ามันจะไม่ขวาซ้ายไอ้นี่ไอ้นี่ซ้ายนี่ขวาอ่ะเราฉันอยู่ตรงกลางฉันจะไปทาง เออหน้าหลังนะ
เออคนที่ออกมาที่หลังอะค่ะถ้าคนแรกเขาตั้งหลักเต้นไปแล้วอะ
เออแค่นั้นแหละ
ก็ตาม
ต้องตามเขาเลย นะดูเดินเดินแล้วก็ตามเขาเลยลูกแล้วมันมาตั้งหลักกันมาเอาชนกันไปก็ชนกันมา เออ
แล้วเออชอบครับแล้วตรงช้าช้าช้าอีกอะตรงที่ขาที่มันจัดจัดจัด มันยังแบบดู
เหมือนขยิงขยิง
เออมันดูไม่ไม่ไม่ smooth ไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ความจริงมันพริ้วได้มากกว่านี้
ไม่ชัด ใช่
เดี๋ยวครูเคียงจัดการให้
อืม
สะโพกสะเพิกมันต้องมาด้วย
ใช่ มันดัดจาได้มากกว่านี้อีกมันสวยอ่ะบ้านเมืองสวยงามโอ้มันต้องลันลาแบบโอ้ จัดเต็มอ่ะนะคะไม่ต้องกังวลแล้วก็แพรวาตอนที่ตัวเอง turn ไปอ่ะจะไปถึงคราวของจอยที่จะต้องมาร้องอ่ะว่ามันเดินแบบว่าอ้าวหมดเรื่องกูละ ไปเลย
หมดคิวหมดคิว
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ลูกมันต้องอยู่ในอารมณ์ตลอดเวลาจะจะหมุนจะ turn ก็ต้อง turn ให้มันสวยแล้วก็ให้เข้าจังหวะ นะคะเอ่อตรงนี้มันมันแคบนะหนูก็คงเดินกันแบบไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าแบบ ไม่รู้สิการเดินของเขาอ่ะเคียงฝากด้วยนะคะเพราะว่าเดินแล้วมันดูแบบ มันไม่ ยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก นะให้มันให้มัน ลันลามีความสุขกับ วิถีชีวิตบ้านเราสวยงามเหลือเกินทุกสิ่งอย่างตั้งแต่ได้ยินเสียงแว่วมาแล้วมันต้องแบบ เสียงมันต้องใส มาเลยนะ ครูจุ๋มขา
เอ่อครูอยากเห็น ครูอยากเห็นผีเสื้อ ร้องให้มันมีผีเสื้อให้ครูเห็นให้ได้
หลังหลังมีมีไหมหลังหลัง
เพราะว่าถ้าหนูเห็นผีเสื้อเมื่อไหร่เนี่ย <coughs> แสดงว่า หนูสามารถจินตนาการในเพลงให้มันเจิดจำรัสได้แล้วเพราะถ้าหนูจินตนาการเห็นปุ๊บหนูจะมีความสุขกับการร้องเพลงแล้วหนูจะส่งมาถึงตอนนี้หนูยัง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 อยู่กับท่ายังอยู่กับร้อง อยู่มันยังไม่มาถึงครูสักเท่าไหร่ ครูไม่รู้หรอกร้องยังไงอะแต่เพราะดีแต่แต่มันยังมายังมาไม่ถึงกูยังไม่เห็นต้นไม้มันอยู่ไหนมันลมมันอยู่ตรงไหนผีเสื้อมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เนาะ
ก็ดีครับ
ผู้ลูกแม่คะโอ้ตุ้ยขาเป็นยังไงคะ โอเคไหมคะ
แทนที่จะทำให้เบากับเออกเลย
ครูตุ้ยไปไล่จับผีเสื้ออยู่
โอ้ยเป็นอะไรไหมล่ะลูกมืออะ
ไม่ได้อยากดูวันนี้
จริงนะอย่างของแพรวนะครับอาจจะแบบให้เสียงพุ่งให้เป็นเสียงตอนเช้าสว่างกว่านี้หน่อย แล้วก็เมื่อกี้อาจจะไมค์ตรงนั้นอาจจะปรับเบาไปด้วย แต่ครูฟังแล้วถ้าเป็นตอนจริงอ่ะก็โอเค เขาเขาเร่งช่วยได้แต่ว่าให้คมอีกนิดนึง
อืม
ส่วนของจอยนี่โน้ตดีมากดีมากเลยแล้วก็ดอกมะลิวันดีหอมดีของแพรวา มันดูเหี่ยวๆดอกมะลิวัน ผิดก็เรียกมั่วเนื้อไอ้มั่วโน้ต ยังยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ เนาะนิดเดียวเองตอนต้นสว่างดีน่ารักมากแต่ตอนท้ายเหมือนแรงตก โน้ตก็เลยหายไป นั่นแหละเหลือเรื่องดอกไม้อย่างเดียว
คุณนิวค่ะ
มีตอนเวลาเวลาร้องเพลงแล้วเวลาอยากจะขึ้นท่าให้ตรงกันให้ให้เอาคำร้องเป็นหลักได้ยินเสียงแว่วอย่างเงี้ยเช่นยกตัวอย่างอย่างเงี้ยมันจะได้แบบพร้อมกันในเรื่องของจังหวะแรกให้เอาคำจำที่คำน่าจะดีกว่าแล้วก็ตอนช่วงที่เดินมันน่าจะมีช่วงที่ต้องเดินใช่ไหมคะไม่ต้องเอาจังหวะนี้ละเดินก็เดินลูก เดินแบบเดินคล่องๆเลยไม่ไม่งั้นมันก็จะแบบอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วก็ <laughs> แพรวมีมีลักษณะการใช้ตัวที่ไม่เหมือนสองคนเดี๋ยวลองไปดูนะคนหนึ่งก็จะแบบเอาไหล่ไปแพรวจะเอาไหล่สวน ลองไปลองไปดูมันมีจริงๆมันมันตัวจะขัดตลอดเลยนะคะ
เสียบแจ็คผิด มันเลยออกอีกทาง
ค่ะ
โอเค
นิดนึงนิดนึงแต่ว่าระวัง
เดี๋ยวไป นิดดิง
ตรงช่วงโซโล่นะ นับไปดีนะ เออระวังร้องมาก่อนนะลูก แล้วก็เนื้อตอนท่อนสุดท้ายเฝ้าเชยชิดช้อนร้องอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เออ ฟังเป็นคำว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ให้มันชัดๆเฝ้าเชยชิดช้อน
เอาชายเอาชายชิดช้อนอะไรไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แค่นี้ค่ะ
โอเค โอเคค่ะไป มาเพลง